ถ้าหากว่าญาติธรรมเนี่ย ยังมีความสงสัย ยังมีคำถาม ภายในจิตใจเรามากมาย เช่นเกี่ยวกับเรื่อง ชีวิต เรื่องธรรมะ เรื่องเกี่ยวกับตัวเองเนี่ย ถ้ายังหาคำตอบไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร คำถามเกี่ยวกับเรื่องธรรมะเรื่องชีวิตเนี่ย เราสามารถที่จะค้นหาคำตอบได้ ด้วยตัวของเราเอง ก็คือการมาเจริญสตินี่แหละ เพราะว่าการเจริญสติเนี่ย มันจะมีแต่คำตอบ จะไม่มีคำถาม โดยเฉพาะ การเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาชีวิตของเราโดยตรงเลย การเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย สรุปย่อลงก็คือ การมามีสติ ระลึกรู้ลงไปที่กาย ที่จิตของเราเนี่ยเป็นปัจจุบัน เนี่ยอันนี้แหละสรุปลงที่ตัวเราที่กายที่ใจของเราเนี่ย เริ่มต้นด้วยการมา มีสติ ลงไปที่กายของเราก่อน เพราะร่างกายของเราเนี่ย มันเป็นส่วนที่หยาบ รู้ได้ง่ายเห็นได้ง่าย เมื่อเรามามีสติชำนาญลงไปที่กายของเรา นานๆแล้วเนี่ย จนชำนิชำนาญแล้ว เราจะเห็นส่วนละเอียด ที่มีอยู่ในตัวเรา คือส่วนของจิต ซึ่งรู้ได้ยาก แต่เราก็จะเห็นได้ หลังจากที่เรา มามีสติลงไปที่กายของเรา การมีสติลงไปที่กายเนี่ย กายต้องเป็นกายที่เคลื่อนไหว กายที่อยู่นิ่งๆเนี่ย สติจะไม่ค่อยเกิดขึ้น จะให้สติเกิดได้ไวเจริญขึ้นได้ไวเนี่ยต้องเป็นกายที่เคลื่อนไหว อย่างเช่น เราอยู่ในอิริยาบถนั่งก็ได้ นอนก็ได้ เราลองมาพลิกมือเล่น แล้วก็มีสติระลึกรู้ลงไปที่การพลิกมือ อย่างเช่น พลิกมือหงาย ก็ให้มีสติเข้าไปรู้ พลิกมือคว่ำ นี่ก็ให้รู้สึกตัว พลิกมือหงาย ก็ให้มีสติเข้าไปรู้ พลิกมือคว่ำ ก็ให้รู้สึกตัว หงาย ก็ให้รู้สึกตัว คว่ำ ก็ให้มีสติ ให้เรามามีสติ ระลึกรู้ลงไปในกายที่มือกำลังเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นปัจจุบัน อันนี้เราก็เจริญสติได้ หรือว่าเราอาจจะใช้ วิธีการ มีสติ ระลึกรู้ลงไปที่ลมหายใจของเรา เพราะว่าลมหายใจเนี่ยมันก็เป็นการเคลื่อนไหวเหมือนกัน เราก็เอามาใช้เป็นฐานที่ตั้งของสติได้ อย่างเช่นว่าเรา อยู่ในอิริยาบถนั่งก็ได้ นอนก็ได้ หายใจเข้า ก็ให้มีสติระลึกรู้ หายใจออก ก็ให้รู้สึกตัว หายใจเข้า ก็ให้รู้ หายใจออกก็ให้รู้สึก คือเรามามีสติ ระลึกรู้ลงไปที่ลมหายใจของเรา เป็นปัจจุบัน อันนี้คือลมหายใจ หรือเราอาจจะ ใช้วิธีการเจริญสติ การไปกับการเคลื่อนไหวของมือ 14 จังหวะ ตามแนวหลวงพ่อเทียนก็ได้ นะ อย่างเช่นเรามาอยู่ในอิริยาบถนั่งเนี่ย สมมติว่าเราเอามือวางไว้ที่ ขาของเราทั้งสองข้าง คว่ำมือลงอย่างนี้ เราเริ่มต้นจากมือขวาก่อน พลิกมือขวาในท่าตะแคง ก็ให้รู้สึก ยกมือขวาขึ้นมาครึ่งตัว ก็ให้รู้สึก เอามือขวามาไว้ที่สะดือ ก็ให้รู้สึก พลิกมือซ้าย ในท่าตะแคง ก็ให้รู้สึก ยกมือซ้ายขึ้นมาครึ่งตัว ให้รู้สึก เอามือซ้ายทับไว้ที่มือขวา ให้รู้สึก เลื่อนมือขวาขึ้นมาที่หน้าอก อันนี้ให้รู้สึก เอามือขวาออกมาด้านข้าง ให้รู้สึก ลดมือขวาลงมาที่ขา ในท่าตะแคง ให้รู้สึก คว่ำมือขวาลง ให้รู้สึก เลื่อนมือซ้ายขึ้นมาที่หน้าอก นี่ก็ให้รู้สึก เอามือซ้ายออกมาด้านข้าง ให้รู้สึก ลดมือซ้ายลงมาที่ขาในท่าตะแคง ให้รู้สึก คว่ำมือซ้ายลง นี่ก็ให้รู้สึก คือเราเคลื่อนไหวเป็นจังหวะ จังหวะ จังหวะ แล้วให้เรามารู้สึก ลงไปที่การเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นจังหวะเป็นจังหวะเป็นขณะขณะ ตามที่มือของเราได้เคลื่อนไหว ให้เรามามีเจตนาเคลื่อนไหวมือ แล้วก็เจตนาระลึกรู้ ลงไปที่มือเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นปัจจุบัน อันนี้แหละคือการเจริญสติ เราอาจจะพลิกแพลง พลิกแปลงการเคลื่อนไหวของในร่างกายของเราตัวใดส่วนหนึ่งก็ได้ เช่นการกระพริบตา การยักคิ้ว ขยับจมูกขยับปาก คือให้มีสติระลึกรู้ลงไปที่การเคลื่อนไหวของร่างกาย เอากายเป็นฐานที่ตั้งของสติเนี่ย ให้มีปัจจุบันอยู่ที่ตัวเราเนี่ย อันนี้เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการมีสติระลึกรู้ไปที่กายกำลังเคลื่อนไหว ให้เรามา เคลื่อนไหวแบบสบายๆอย่าไปเกร็ง นะเราจะได้ปฏิบัติได้นานๆทีนี้วิธีการที่เราจะ มีสติระลึกรู้ลงไปเนี่ย เราต้องวางจิตวางใจให้ถูกต้อง การวางจิตวางใจในการรู้สึกตัวไปกับการเคลื่อนไหวเนี่ย ให้รู้เฉยๆให้รู้เฉยๆรู้ลงไปตรงๆที่กายกำลังเคลื่อนไหว อย่าไปเพ่งอย่าไปจ้อง จะทำให้เราที่เครียด ให้รู้แบบดู สักแต่ว่ารู้อยู่ห่างๆวางใจเป็นกลาง ไม่ต้องคิดอะไร นี่แหละคือการวางจิตวางใจ เน้น ให้เราเจตนาเคลื่อนไหวทำใหม่ๆนะให้มีเจตนาเคลื่อนไหว แล้วก็มีเจตนารู้ ลงไปที่กายเคลื่อนไหวให้ต่อเนื่องกันนานๆอันนี้แหละคือความเพียร เน้นให้มีความรู้สึกตัว ลงไปที่กายที่ใจของเราเนี่ยเป็นปัจจุบัน อันนี้คือกรรมฐาน ในขณะที่เรากำลัง ระลึกรู้ลงไปที่กายกำลังเคลื่อนไหวเนี่ย บางทีมันจะมีความคิดเกิดขึ้นมา เป็นเรื่องธรรมดา ความคิดเป็นเรื่องของจิต ย่อมจะมีแทรกขึ้นอยู่เสมอๆเราไม่ต้องไปห้าม เราไม่ต้องไปบังคับ แต่เราก็อย่าไปตามความคิดนะ ให้เรามีสติระลึกรู้ ลงไปที่ความคิด แล้วก็ทิ้งความคิดนั้น กลับมา รู้สึกตัวลงไปที่กายเคลื่อนไหวเหมือนเดิม มันคิดอีก เราก็รู้อีก แล้วก็ทิ้งความคิดซะก่อน และกลับมาเจตนารู้ลงไปที่กายกำลังเคลื่อนไหว ทำใหม่ๆต้องทำอย่างนี้ก่อน คือเอากายเคลื่อนไหวนี่มาเป็นหลัก เจตนารู้ลงไปที่กายเคลื่อนไหว ทำตรงนี้ให้ชำนาญ ทำให้ชำนาญซะก่อน เพื่อความฉับไวของสติ และความเข้มแข็งของสติ บางทีเราปฏิบัติไปเนี่ย มันเกิดความสงบ นะเมื่อจิตใจมันสงบเนี่ย เราต้องมีสติระลึกรู้เท่าทันในความสงบ อย่าหลงติดอยู่ในความสงบ ให้ขยันรู้สึกตัว เนี่ยอันนี้เรียกว่าการภาวนา การขยันรู้สึกตัวเนี่ยเรียกว่าการภาวนา บางทีเรา เคลื่อนไหวกายไปนานๆเนี่ย มันย่อมมีความปวดความเมื่อยล้า เรื่องธรรมดา อันนี้เรียกว่าทุกขเวทนาทางกาย เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา เราก็มีสติระลึกรู้ลงไปที่ทุกขเวทนานั้น อย่าเข้าไปอยู่ในทุกขเวทนา อย่าเอาเวทนามาเป็นเราอย่ามีตัวเราในเวทนา ทุกขเวทนาก็ส่วนหนึ่ง สติที่เข้าไปรู้นี่ก็ส่วนหนึ่ง ให้มันแยกๆกันอย่างนี้ แล้วเราก็แก้ไขทุกขเวทนานั้นๆอาจจะ ลุกขึ้นไปเดินจงกรม ไปรู้สึกตัวกับการ ก้าวเดินเนี่ย เอาการก้าวเดินเป็นการเจริญสติก็ได้ นะแต่ก่อนที่จะเปลี่ยนอิริยาบถเนี่ย เราต้องมีสติก่อน เราต้องเปลี่ยนด้วยสติ ให้สติเป็นผู้ที่เปลี่ยนให้ หรือบางทีเรา ปฏิบัติไปเนี่ย เราจะหลงลืมสติไปบ้างนี่ก็ไม่เป็นไรนะ เรากลับมารู้สึกตัวได้ใหม่ กลับมาเจริญสติได้ใหม่ ให้เราปฏิบัติแบบเป็นผู้ดู อย่าเข้าไปอยู่ในอาการต่างๆให้เป็นผู้ดูเข้าไว้ อย่างเช่นมัน เกิดความสุขขึ้นมาในขณะปฏิบัติ มันย่อมมีนะเรื่องความสุขเนี่ย เมื่อเกิดความสุขขึ้นมาเนี่ย ก็เห็นสักแต่ว่าเป็นความสุขเท่านั้น เป็นสักแต่ว่า อย่าเข้าไปเป็นผู้สุข ในทางตรงกันข้ามเนี่ย บางทีมันเกิดความทุกข์ขึ้นมา ให้เรารู้เท่าทันในความทุกข์นั้น ให้เห็นสักแต่ว่าเป็นความทุกข์ ให้ออกมาเป็นผู้เห็นทุกข์อย่าเข้าไปเป็นผู้ทุกข์ แล้วบางทีมันอาจจะมีอาการ เบื่อ อึดอัดขัดเคือง มีความท้อแท้ มีความง่วง ก็ให้เราได้รู้เท่าทัน ในอาการเหล่านั้น อย่าเข้าไปเป็นกับอาการต่างๆให้เป็นผู้เห็น ให้เราพยายามปฏิบัติ กันให้ต่อเนื่องกันในทุก อิริยาบถตลอดทั้งวันเลยยิ่งดี จะนอนจะนั่ง จะยืนจะเดิน จะดื่มจะเคี้ยวจะกิน จะแต่งเนื้อแต่งตัวหรือ ประกอบภารกิจต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ย ให้เรามีสติระลึกรู้ลงไปในตัวของเรา อย่าเคลื่อนไหวฟรีๆให้เจตนารู้ลงไปที่ตัวเราเป็นปัจจุบัน บางทีมันอาจจะหลงลืมสติไปบ้างก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เนี่ย แล้วก็แล้วกันไปเป็นอดีตไปแล้ว อย่าไปกังวล ให้กลับมา เจตนารู้สึกตัวใหม่ ทำเท่าที่เราทำได้ จะได้ไม่เครียด และที่สำคัญก็คือขณะปฏิบัติเนี่ยอย่าทำแบบเป็นผู้ที่อยากรู้ <laughs> ทำแบบอยากเห็น อยากมีอยากเป็น ทำด้วยความอยาก จะทำให้เราเคร่งเครียด หรือว่าหวังผลว่า เราจะได้อะไรจากการปฏิบัติ ถ้าเราไปกังวลอยู่เรื่องนี้แล้วเนี่ยมันจะเกิดความคิดฟุ้งซ่านมาก ใจจะไม่ค่อยสงบ เนี่ยจะมีแต่ความสงสัย อย่าทำด้วยความอยาก เนี่ยทำเพื่อจะทำ ปฏิบัติเพื่อจะปฏิบัติ ให้เราพยายามสะสมสติ ไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย แล้วสติก็จะเกิดขึ้นบ่อยไปเอง เนี่ยสติจะเกิดขึ้นบ่อยไปเอง อย่าไปกังวล เนี่ยให้เราขยันทำให้มากๆทำให้บ่อยๆถ้าเรามีสติมากขึ้นเนี่ย ความรู้สึกตัวมากขึ้นเนี่ย ความหลงเนี่ย ก็จะลดน้อยลงไป หรือหมดไปเอง สติจะทำให้เกิดปัญญา รู้แจ้ง เกี่ยวกับเรื่องตัวเรา อันนี้แหละคือคำตอบ เนี่ยเพราะฉะนั้น หนทางแห่งความดับทุกข์เนี่ย คือสติปัฏฐานสี่เนี่ย ถ้าเรามาเริ่มต้นในการ ฝึกเจริญสติเนี่ย ถือว่าถูกต้องแล้ว ถูกทางความดับทุกข์แล้ว เนี่ยถูกทางแล้ว ก็เราทำมากๆทำบ่อยๆทำให้ชำนาญ ความดับทุกข์ ก็จะเกิดขึ้นในใจของเราเอง การเจริญสติ เราจะฟังเพียงอย่างเดียวเนี่ยยังไม่เพียงพอ เราต้องลงมือปฏิบัติ ลงมือกระทำให้มีขึ้นในตัวเราเนี่ย ให้เป็นสันทิฏฐิโกเลย สันทิฏฐิโกก็แปลว่า พระธรรม เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติ พึงเห็นได้ด้วยตนเอง อันนี้แหละคือคำตอบ ลองพิสูจน์ดู จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ผมพอจะ ได้แง่คิด สรุปได้ว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้อง ยึดติด ยึดมั่นว่า จะต้องไปที่นู่นที่นี่เท่านั้น จึงจะทำได้ ไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นก็ได้ อยากจะให้ ญาติธรรมเนี่ย มาปฏิบัติธรรม ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เป็นปกติ ให้เกิดความเคยชิน อย่างน้อยขอให้เรามีสติ ไปกับการใช้ชีวิตของเรา ในการทำงาน ในการทำหน้าที่ ใช้ชีวิตเป็นปกติ ธรรมดา ไปกับการมีสติ มีความรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบัน แค่นี้เราก็ปฏิบัติได้แล้ว นะ ขอเพียงแต่ว่า ให้เรามีศรัทธา มีความซื่อสัตย์ ซื่อตรงต่อตัวเองสักหน่อย มีความขยัน มีความอดทน ช่วยตัวเองให้มากๆเราจะได้ที่พึ่ง คือพึ่งตัวเราเอง พึ่งใจเราเอง ไม่ต้องไปที่ไหน ผมเองก็ ไม่ได้ไปปฏิบัติที่ไหน ผมเริ่มต้นปฏิบัติที่บ้าน เริ่มต้นทำอยู่ที่บ้าน ผมก็ยังทำได้ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่า ชีวิตของญาติธรรมเนี่ย ยังมีปัญหาอยู่ ยังมีความทุกข์อยู่ ยังแสวงหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้แล้วก็ ไม่เป็นไร เราลองมา ดำเนินชีวิต อยู่ที่การมีสติอยู่เสมอๆในการทำการพูดการคิด ให้ใช้ชีวิต อยู่กับการกระทำของเรา เป็นปัจจุบัน ใช้ชีวิตเป็นปัจจุบันอย่างนี้ ลดละ ความดิ้นรนทะยานอยาก ภายในจิตใจลงเสียบ้าง รู้จัก พอใจในสิ่งที่ตนกำลังมีกำลังเป็นอยู่ ใช้ชีวิตแบบ เรียบง่าย นะ โดยธรรมชาติ อย่าฝืนกฎธรรมชาติ ชีวิตเราก็จะ สงบเย็นลงมากยิ่งขึ้น การเป็นอยู่อย่างไม่ขาดสตินี่แหละ ญาติธรรม คือการดำเนินชีวิตด้วยปัญญา ชีวิตเราจะมีความสุข ปราศจากความทุกข์ สมดัง พุทธภาษิตท่านได้กล่าวไว้ว่า คนมีสติ ย่อมประสบ ความสุข สวัสดีครับ จิตตังทันตัง สุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้ว นำสุขมาให้